เอาขึ้นรถ แม่ใบนั่น
ไอ้ตัวมันจงไปแต่ของไปกินไป เขาก็เอาเบิดเนาะ เอาเนาะ
ไม่ต้องบีบ้างเบอร์หรอก เอออาตาอาตา <laughs> ทั้งอาทั้งตา <laughs> เออตาตาเดี๋ยว no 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 อย่าทำกัน อย่า
แย่ งูมาอุ้ยงูงูมางูอุ้ยเฮ้ยอือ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  เออเอ้ยงูสองตัวนี่มันน่ามันน่าตีจังเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ปลากัดโอ้
<laughs> ปากกา
ปลากัด มากินปลาปลากัด อ๋อให้ยายหน่อยลูกโอ้ ปลากัดยายปลากัดยายเจ็บจังเลยหนูเป่าให้ยายหน่อยเป่าเป่าเป่า โอ้เอาคนนี้เป่าด้วย โอ้หายแล้ว เอาออกโอ้โอ้เก็บเก็บค่ะเก็บ
รับชมนครศรีธรรมราชขอบคุณค่ะ
เก็บค่ะ เก็บค่ะเก็บ โอ้
อากาศเย็นเย็น
ออกออกซะดีไหมปลาออกซะดีไหม
นะ ทองนะ
ออกหน่อยค่ะออกหน่อย
ฮะ มาแล้วเหรอตา โอ้ยดินแห้งแท้ ตามาอีกแล้วดูตาเปื้อนไหม ตาเปื้อนเออนั่นแหละค่ะเอาเฟียงนะคะเออ เอาเฟียงเซ็ตเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนมก่อนโอ้ย
แต่พูดเปล่าจับไว้อ๋อ เนาะ
อยาก
นี่บีบ่ได้กินกาแฟจะได้บุมือลอย บาดยางกับบาดยางบ่คือเก่า
นี่นะลูก
เออเร็วเร็วเร็ว มามามาหายายมา อ้าวขึ้นได้หน่อยแทบบ่นี่ ปลาดุก <laughs> ได้ปลาดุกหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาตาตา
พอเถอะหนึ่งพอเถอะหนึ่งพอเถอะหนึ่ง
ตาตา
เออ หนึ่งสองสาม
ยายยายให้ถือใบนั่นนั่น มันบาดเลยเด้นั่นบาดมือเลยบาดขาเลยใบตะไคร้น่ะ
วายให้ตด ให้ตด
เอาลอง